สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกคนเลยนะคะ พบกับน้องจอยอีกแล้วนะคะ เช่นเคย วันนี้เนี่ยน้องจอยเนี่ยไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ ว่างๆก็คือจะทำอะไรกินเล่นๆตรงกระต๊อบแห่งนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ วันนี้เนี่ยน้องจอยจะทำอะไรให้พี่ๆชมกันนะคะ
ไม่ใช่แล้วเป็นเดือนเลย รอมาหลายเดือน แต่ติดต่อแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เลย เขาให้รอ เขาให้รอเขาให้รอ เดี๋ยวต้องดูก่อนเดือนหน้าน่าจะได้ นะ อยากให้อุ้มเขาอยากให้อุ้ม เขาอยากให้อุ้ม ไม่เจอหน้ายายเลยเจอแต่สังกะสีกับกระเบื้อง นี่ลูกมองยาทวดแล้วยาทวดยายยายเรียกดิคิงเก๋ยายเรียกดิคิงเก๋ ยายเรียกว่าคิงเก๋นี่อาเอ๋ ยิ้มหน่อยยาทวดยิ้มหน่อยค่ะลูกยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยค่ะ ยิ้มหน่อยค่ะลูกหนึ่งสองสามยิ้ม ยายต้องเรียกชื่อยายเรียกดิคิงเก๋ยายเรียกคิงเก๋ ยายเรียกยาทวดเรียกลูกยาทวดเรียก นี่เขามองแล้วยายเขามองแล้ว เขามองแล้ว ที่มือแล้วนี่ อะไรก็อยากเลย อยากเลยยิ้มลูก ยาทวดยัง นี่เห็นแล้วนี่เห็นแล้วแล้ว เอาไปให้ตาที่หน้าบ้านแบบให้ตาดูสิ ให้ตาดูแม่สิ เนี่ยที่ดื้อ ที่ดื้อ ไม่ตกหรอกจ้า เขาจะฟังเขาฟังได้แล้วโอ้ยลูกสาวแม่เก่งจังเลยค่ะลูก ลูกสาวแม่เก่งจังเลยค่ะดูแม่ทำไม เก๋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 ลูก เอ๋ ลูกพ่อพี่ลูกพ่อ สองสามครั้ง ใช่แล้วตอนเย็นอีกทีหนึ่ง อะ มันไม่ค่อยมี มีนานๆที วันเสาร์ที่ผ่านมาเขาก็มาแจก ไม่อยากนอนลงได้แล้ว เขาไม่อยากนอนลงแล้วเขาอยากให้อุ้ม อันนั้นโค้ชไอ้ขิงแล้วน้องเคย ไม่ใช่เขาชื่อว่าน้ำขิง ขายไข่ปะ ที่ไหน
ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะคะ น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ภาชนะเลย ภาชนะที่เราใส่ นี่เขาไม่ต้องเผา
นูโคบะมัวโต
บ้าไปแล้ว
นูโคบะมัวโต
อ๋อ
นอนได้เจ็บปะ
เดี๋ยวมีเขาไปชม มาเดี๋ยวมีอะมีกี่บาทก็ได้ โยเกบะ โยวิมันเรา นอนนอนอ่อนเราไปหนึ่งกอง โอเคโอเคโอเค มาเดี๋ยว ไป นี่ก็ไทย อันนี้ใส่หอมใหญ่นะเพื่อที่มันจะได้หอมหอม มันได้แล้วเนี่ยหอมแล้วเราก็จะใส่หมู เราใส่นะคะ ใส่ไข่ลงไปสักหนึ่งฟองนะคะอันนี้ไข่ สดๆเลยนะคะเลี้ยงไก่ไข่เองนะคะอันนี้ไก่บ้าน เราไม่ฟักไม่มีนะแต่เราไม่ติดไปฟักเลยนะเราก็กินมาก นี่ เราจะใส่ขานะคะเพราะว่าคนกินเยอะเลย เลี้ยงอิ่มนะคะ ใหญ่มากเลย นี่นะคะแล้วก็คน ใส่เข้าไปเมื่อกี้ โทรศัพท์ความจำมันร้อนมันก็เลยไม่ได้เห็นเลยตอนที่เทลงไปนะคะ เห็นอีกทีก็คือมันปิดเครื่องเองแล้ว ตอนนี้น้องจอยก็คนเสร็จแล้วนะ เข้ากันแล้วกลิ่นหอมมากเลย เดี๋ยวเรามารอชมตอนกินได้เลยนะคะ น่ากินมากๆเลย คนเลยคนเลยให้เข้ากันเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วข้างหลัง นี่ค่ะมาม่าที่น้องจอยผัดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเป็นซอสเผ็ดเลยนะคะ มาม่าเกาหลีเนาะ เป็นไงบ้างคะ เดี๋ยวเรามากินพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปค่ะ
เที่ยกางเกงกูขาดแล้วเนาะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้ก็น้องจอยก็ทำอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาม่าเกาหลีเนาะ นี่น้องจอยผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ วันนี้ก็จะมีคนที่จะมากินกับน้องจอยเนี่ย ชื่ออะไรนะคะ
น้องมะลิ
น้องมาลินะคะ ส่วนนี้ก็
น้องขิงขิง
น้องคิงคิงนะคะ แล้วน้องคนนี้ล่ะคะ น้องคนเนี้ย
อ่ะมีน้องขิงขิงเนี่ยแหละ
คิงค่ะ
อันนี้น้องลายนะคะ อันนี้ชื่อน้องคิงคิงนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะคะ อ๋อ
วิบกอละว่าเฮลตะโกว่าอีเบเกอร์อีนออากะจ้าเอยลายูทูบเบอร์กะวิอาจามาโอเบเกอร์
อือหือ
ไอ้เนาะ
มันเกิดอยู่บ้านลบเลยเหรอ
อ๋อแต่ตาวิ
เนี่ย
อ๋อ
อะไรอะ
แต่พอดีกูจักเลยทำมาเลยสวะ
ไม่เก็บได้เลย
เด็กๆไปโรงเรียน
อืม เออคือผักกินเล่นนะคะ ก็คือถั่วฝักยาว
จะป่าในถาดทั่ว
อืม รอป่ะ
ทั่ว ล้อปะ
อืม
ทีโร่ ทีนี้ก็แต่ที
เดี๋ยวมันนี่ที่มาเงินเลอะตู้เย็นน้ำเย็น ที่เฮียดาวออนนี่
โอเบ้เหรอหมอ อร่อยนะคะทุกคน
โอเค
ออเบ้นี่แปลว่าอร่อยนะคะ
ไม่ ปกตินะมาก็แค่ลวก
ปกตินี่มันจะเผ็ดอันนี้ก็คือเผ็ดกำลังดีเลยเนาะ
ปกติไม่ได้ทานไง
อืม
ลวกเราก็ใส่น้ำจิ้มอย่างเดียว
อืม กินกับข้าวน่าได้เลยนะ พันว่าง พันว่างสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
มากินมาม่ากันเพ่
มาม่าเลยเหรอ
อืม
โอ้โหอย่างนี้พี่ต้องกินทุกคนแล้วมั้ง
ถ่าย YouTube
อืม นี่นะคะ
ครับสวัสดีครับผมทำไมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมกับ หลานเต่าผมครับผม
อันนี้พี่พันว่างนะคะ
ครับ
อันนี้พลุงพลังมาเพิ่งลงมาจากเข่าเลยนะคะ
ไม่เป็นผักหวานมา นี่อะไรนี่เอฟสิก็ผักหวาน
นี่นะครับผม ผ่านวันเอาไว้ก่อนนะครับผมอันนี้เป็นหยวกกล้วยป้าเลยครับ
<laughs> อันนี้หยวกกล้วยป่านะคะ
ครับ
มาแบบพลุงพลังเลยนะคะ
อันนี้เอาไว้ยำกับปลากระป๋องนะครับผมหรือว่ามันรสชาติก็กล้วยบ้านเรามันก็ต่างกันครับผม
อืม อืม
เดี๋ยวให้อาจารย์ดุกกลับมาครับผม
อาจจะดูกันมาละ
ครับ
อันนี้แม่จะจ่อยอ่ะ
เดี๋ยวรออาจารย์ดุกก่อนนะครับ
ยูทูบเบอร์นี่แหละคุณนครดอย
เราจะที่เอารถคันนี้ไปหรอ นี่คือว่าเอารถคันดำ
กำลังทำมาม่าเกาหลีกินเล่นกัน ไทยกินเล่น อ่ะ จะให้ดู อาจารย์ดุงนะคะอาจารย์ดู
ว่ะ แบบนี้
ละ
อ้าวทักทาย FC หน่อยค่ะ
ก็สวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้ก็ผมก็โอกาสดีได้มาเจอน้องจอยกำลังกินอะไรนะ
มาม่า
มาม่าเกาหลี
มาม่าเกาหลีหรือว่าเกาเหลาก็ได้
<laughs>
<laughs> มาม่ากะเลี่ยงก็แล้วกันนะทุกคน เพราะผมไปหาผักหวานเพิ่งกลับมาแต่ ได้นี่นะทุกคนอาจจะไม่รู้ว่ามันคืออะไรเนี่ย
ให้ดูผักหวาน คือว่า
มันเป็นนี่นะกินได้ดอกพวกเนี้ย ทุกคนเคย PSC อาจจะไม่รู้ว่ามันคือดอกอะไรนะเขาเรียกดอกอะไรพันว่า
ไหน
เนี่ย
อันนี้กระชายบน
บท
กระชายบนนะไม่ใช่กระชายล่างนะกระชายบนแล้วก็กล้วยป่านะทุกคนเนี่ยเราต้องไปเอามาจากขายเนี่ยกล้วยป่าเนี่ย
เท้า
เอามาเลยเนาะ
นี่กล้วยป่าแล้วก็จะมี
อะไรชอบไหม
นายพันเหลี่ยมมาดูเลย
ผักเหลี่ยม
พันเหลี่ยมอ่ะลองแกะมาดูเลย
ผักเหลี่ยงหรือผักเหลี่ยง
อะไรโทรจังกินโลชอบดีโทรจ้าอยู่ที่นี่
ผัก นี่นะ นี่ทุกคนจะมีผักอีกอย่างนึงเพราะเราไปติดชายแดนไทยกับพม่าเลยนะ นี่นะทุกคน
อันนี้ไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ
ไอ้นี่มันไม่ใช่ผักหวานนะเนี่ย เขาเรียกว่าผัดเหลี่ยมนะทุกคนจอเนี่ย
ผักเหลียงเหลียง
เนี่ย
ผักเหลียงผักเหลียง
ผักเหลี่ยง
เหลียงเหลียงนี่แหละค่ะ
ต้มมาคืออันดับแรกคือพูดได้คำเดียวต้มมาใส่เกลือกับไอเนี้ย ช้อนรสอย่างเดียวอย่างอื่นไม่ต้องใส่หรือไม่ใช้ต้มเปล่าๆแล้วก็จิ้มน้ำพริกกันนะ
อร่อยแล้ว เอามาเดียว
โอเคพอ
<laughs>
อย่าลืมแนะนำ
กล้องไม่อำนวยนะคะน้องจอยก็เลยต้องหลังโกง
อะไรมาดูนี่แหละ
เนี่ยรอบเรานี่มีหวายด้วยหวายนี่กินได้เนี่ยซื้อ
อ่า
เนี่ยหวายเนี่ยกินได้อยู่
อาจารย์ดูบอกว่ามีหวายด้วยนะคะ
กินได้
ไหวเนี่ยอเมริกาที่ชาดึงอ่ะ
หวายอันนี้ก็กินได้ด้วยค่ะเอาไปต้มเหรอ
เบยอะคือชาดึง
ต้มทำไมกินดิบๆเนี่ยกินได้
อ๋อกินดิบๆเลยนะคะหวายอันนี้นะ
พอจิ้มน้ำพริกไง
อ๋อเอาไปจิ้มน้ำพริก
อันนี้กินดิบๆเลย
อืม อันนี้น้องจอยก็เคยกินนะอร่อยอยู่อร่อย
จิ้มน้ำพริกอร่อย
ก็มาพี่ยอ
ให้ดู
มาม่าพี่เหรอ
ง่ายใช้ของอยู่
นี่เราอยู่กันหลายคนเลยนะคะ นี่ อันนี้พี่นนอนะคะ พี่นนอทักทายกล้องเลยค่ะ
รู้จักน้องมารีป่ะบอกนี่
<laughs> พี่นนอของเราก็กลัวกล้องนะคะหนีกล้องไปแล้วนะคะ <laughs> เขาไม่ชอบลงออกหน้ากล้องนะคะเราก็กินกันต่อเนาะนี่แหละค่ะ เรากินเล่นกัน
โดยข้อเพชรอุ้ยแล้วอย่ามาให้ละกะ
อืม
มาอุจ
จ่าที่จริงเลย
อืม
อุ้ยเนาะมันตัดจื้อเนี่ยจื้อแหละให้กินแล้วไป อ๋อชั่วโมงไม่เชื่อ
น้องชายเป็นไงบ้าง ชายเป็นไงบ้าง
ก็ปลูกเขานะ
ยังไม่ดีขึ้นเหรอ ยังเย็นอยู่ปะตัวยังเย็นอยู่ปะ
นอนหรอ แอบไปอ่ะแอบไปวะ อืม เออพี่ด้วยให้กว่าพี่ด้วย
ผมไม่เป็นไรหรอกมั้ง
อร่อยเนาะ
แล้วพี่ด้วย
กินเลยเนาะ
อากาศร้อนแล้วมั้ง อากาศร้อน อากาศร้อนจะทันหัน
เพิ่งลงมาจะเข่ากินน้ำดิเนี่ยเย็นๆเนี่ย
เอออ๋อที่ว่าบุญเพิ่มเกิน
เราก็โดนนี่อาบะ
นกก็ตัวอู้ชูเล่แต่นกคุณง้ออย่าแต่นโอ้โห
เราจะเป็นนักดูป่ะ
เดี๋ยววันนี้เขามา
มีเยอะ
จะ
นอกแท้กันเนี่ยเพื่อนเราเดือกระดูกขี้ชีบะ
ก็ตื่นแล้วก็ชัดดูเราเล่าป่ะปลื้ม
อะไรเนาะที่คุยกันเยอะจะดูมั้ย
กูยังไม่ได้กินน้ำเย็นเลยเนาะ
เว็บป้าหรอเว็บ
กูกินได้มาม่า
เดือกระดูกขี้ชีบะไม่แต่นกก็อี นกก็ตัวเว็บจะหาชาลงไม่เชื่ออีสาบะ
ได้
นกก็ตัวเว็บ
ว่าบ่
หาชาบุกชุแหละ แค่อ้อเนี่ยอยู่อ้อบุกก็พอยังไม่เชื่อก็
ว่ามั้ง
เออ
แล้วก็พี่
ว่าไม่เชื่อมันชาก็
นี่ยอมเลยแหละมีใจนี่อันนี้
ด กดูดชิโญ
มีใจนี่อันนี้
กับบ้านนี่จะดอ <laughs> อับว่าคุยกันนี่
พี่นนท์ไม่กล้าออกกล้องอ่ะ
กระโดดได้ชีวิตเนี่ยชาเดี๋ยวมันละ หาคุณชาไม่เชื่อสาพวกว่าเบื่อ
这个丢了那个那个干。
หาพวกน้าเดีย นกกรองก็มือเราไปเลยเนี่ยแต่ว่าเป็นยเลยเดี๋ยวบ้านนกข้อเป็นยป้าเลย
เออคือ นะ
นกข้อพวก
อืม
นกข้อบุกแล้วว่าดอก็มือหรอ ไปเลยที่เราอยู่พาสู้อาคาลา
อืม
คาลาเนี่ยเป็นยเลคืออาบหมอ
เอออ๋อ
แน่เลยโอ้ออออเดอร์ฟออวิญญาณเลย
นี่เหรอ เดี๋ยววันหลังเนี่ยเราจะทำส้มตำกินเนาะ
ด้วยทุ่มหลง
เนี่ยด้านโน้นนะทำส้มตำ
ใครด้านนอน
ส้มตำแล้ว
อร่อย
มันจะอดเนี่ยมั้ง
ก็เนี่ยกินกับผัก
ด้านนอนมาเบก็
แล้วกว่าว่า
มันโลนก็โดนมันโลนบ้านี่เหรอ
แล้วกว่าว่าสิ่งว่า
บ้าไม่มีคน
นำลุยเราลุยลุยสิอ่ะนึกว่า
เดี๋ยวคืออ๋อที่อยู่
ตัดดีต่อเราต่อเราอี
ซอที่
ว่า เดี๋ยวเราใครอ่ะนึกว่า มันเดียวนึกว่าอาจารย์โอ้ ดอกถ้าคือว่ามีอ๋อป่าเรา วีมันยังก็วิ่งละมีวีเชื่อก็
ก็ป้าหรอต้านดอกแผล
วีสู้อ่ะ
อืมด้านโดนเลาะปะ
พี่จอยได้แบบมันดูไม่ดีมันดูไม่สวย
ตัวนี้ไม่กา
นี่ตัวดูเป้ก็
อืม
ใช่
ชื่อ
มันมีส้มตำนะกูยัง
อืม
เลยมาด้วยเลยถ่ายยูทูบ
แล้วพี่นะ
บ้าง
นบับปุย มามาดูเขาเนี่ยเราเมื่อเป็นยออกคือดาคานี่ยออกนี่อามอวะบ้าเมื่อมันยอดาเฮ็ดเดนี่แบบเลยกูยัน
มามาตุงเนี่ยเออนำมาพลาละอ้อยก็ละอ้อยเด็ดราคาไปเลย
อืม
อืม
เลยถ่าย
เมื่อเป็นยออกเพื่อมา
ตา เลยก็
จะต้องยอดาเฮ็ดเดนี่บ้าขนาด อ๋อยอตัวมาขึ้นมา
มาออนเรื่องของเมื่อนี้เดียว เลยอารมณ์เลย
เย็บไปอย่าดูว่า
อารมณ์เลย ตัวอารมณ์เลย
ค่ะ ตอนนี้ก็น้องจอยกับพี่ๆก็กินมาม่าเสร็จ หมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คืออร่อยมากๆเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวยังไงเนี่ย ถ้าพี่ๆคนไหนชอบคลิปนี้ฝาก
ตื่นแล้วแต่ถ้าตุ๊กแกตัวตื้อนะโอ้เลย
รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้น้องจอยด้วยนะคะ
เลย
นี่จะเอาบ่นปะ
น้องจอยจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปพี่ดูกันนะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
น่าแค่นี้เลย ตื่นนะเคย ว่าแล้วไปเชื่อ